สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สพธอ หรือ ETDA กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จัดแถลงข่าวเปิดตัว โครงการสร้างภูมิคนไทย รู้ทันปัญหาออนไลน์ 1212 ETDA รู้ทันเกมโกง หยุดกลคนลวง ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ดำเนินงานโดยศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ 1212 ETDA เพื่อขยายขีดความสามารถในการรับมือภัยออนไลน์ ยกระดับทักษะของบุคลากรทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนประชาชน สร้างแกนนำเครือข่ายผู้บริโภคในชุมชน เพื่อให้คนไทยมีความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางออนไลน์อย่างปลอดภัย โดยได้รับเกียรติจากนายประเสริฐ จันทรวงษ์ทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานในงานแถลงข่าว พร้อมด้วยนายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และนายมีธรรม ณ ระนอง รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ ETDA ร่วมงานวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ณ โรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพรัชดาค่ะ
ครับ วันนี้ก็เป็นการ เปิดตัวโครงการ สร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็ เป็นโครงการที่ จะทำให้พี่น้องประชาชนได้ความรู้เรื่อง ภัยทางออนไลน์ในรูปแบบต่างๆภายใต้โครงการรู้ทันกลโกงทั้งหลายนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ทาง ETDA เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำคัญ เป็นสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มต่างๆออนไลน์ วันนี้ต้องยอมรับว่าปัญหาที่สำคัญ เรื่องแรกๆก็คือเรื่องของการซื้อสินค้าไม่ตรงปก นะครับ เป็นปัญหาที่ได้รับผลกระทบมากจากรายงาน AOC 1441 เนี่ยปัญหานี้เป็นปัญหาอันดับหนึ่ง เพราะนั้นนี่กิจกรรมในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่จะเสริมสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนว่า อะไรต่างๆที่พี่น้องควรรับรู้อะไรต่างๆที่เป็นข้อความที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับและอาจจะทำอันตรายให้กับ ตนเองความเสียหายทั้งเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องส่วนตัวต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ เป็นโครงการนี้เราได้เริ่มโครงการนี้จริงๆแล้วเราทำมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มทำ แต่ ETDA เนี่ยเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วก็ได้ขยายผลเพิ่มเติมนะครับ โดยได้ kick off แคมเปญในวันนี้เราจะขยายผลใน10จังหวัดทั่วประเทศนะครับซึ่งคิดว่าโครงการนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ ในเรื่อง การขยายผลการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้พี่น้องประชาชนให้เกิดขึ้นในวงกว้างมากขึ้นนะครับนโยบายตรงนี้เนี่ยกระทรวงเองเนี่ย ได้มีนโยบายเรื่องการ ปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ในรูปแบบต่างๆโดยเรามีศูนย์ AOC 1441 นะครับเราดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว นะครับ ในปี 2567 เนี่ยเรื่อง AOC 1441 เนี่ยซึ่งเป็น หมายเลขที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายความเดือดร้อนแล้วโทรมาได้ทันที นะครับ เป็น one stop service เป็นเบอร์ที่นะครับสามารถที่จะระงับเรื่องของ บัญชีม้า นะครับ แล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนต่อเนื่องนะครับ เราทำได้ภายใน 15 นาที เพราะนั้นแล้วเนี่ย ในปี 67 เองเนี่ยเราได้ยกระดับขึ้นแล้วก็ต้องเรียนว่า เราเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญนะครับ มีการใช้ AI ในการ กวาดข้อมูลที่ เมื่อพี่น้องประชาชนได้เสพไปแล้วนี่พี่น้องประชาชนอาจหลงเชื่อได้ กวาดข้อมูลที่เป็นเท็จทั้งหมดออก นะครับ แล้วก็ขณะนี้เรากำลังพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือ Call Alert นะครับ ที่เรียกว่าเหมือนแอปที่เวลาใครโทรมาหา ตามเบอร์ต่างๆจะรู้ว่าใครโทรมานะครับ เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราทำว่าเราใช้คำว่า AOC Plus 1441 นะครับ เพราะนั้นพี่น้องประชาชน ที่เดือดร้อนในเรื่องนี้ก็สามารถโทรมาได้ตลอดนะครับ ก็ปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหาภัยออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เป็นวาระเร่งด่วน นะครับ ซึ่งเราคิดว่าเป็นปัญหาในชีวิตประจำวัน นอกจากนั้นแล้วงานของกระทรวงนี่มีหลากหลายนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเองนี่ได้ให้นโยบายในเรื่องของ การ สร้างความ ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เรื่องการสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยเรื่องของข้อมูล เรื่องของการพัฒนาบุคลากรทางด้านดิจิทัล กิจกรรมในวันนี้เนี่ย เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นการสร้างความตระหนักรู้และก็สร้างความรู้ให้กับ บุคลากรทางด้านดิจิทัล ซึ่งเป็น เสาหลักที่เราจะทำอยู่แล้วนะครับในวันนี้ ผมคิดว่านะครับในเรื่องนี้เนี่ย นอกจากจะ ใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่แล้วนะครับ การสร้างความตระหนักรู้เนี่ย ให้กับพี่น้องประชาชน เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่า พี่น้องประชาชนนี่ต้องรู้และมีความรู้ รับมือกับภัยต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งเราเรียกว่า Digital Literacy เนี่ย นะครับ กิจกรรมในวันนี้ตรงมากนะครับ ตรงมากแล้วก็ การสร้างความตระหนักรู้เนี่ย จะทำให้เป็นการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องคนไทยเรา เป็นภูมิคุ้มกันว่าถ้าโทรมาแล้วเนี่ย นะครับไม่โอน ไม่หลงเชื่อไม่รับไม่อะไรต่างๆเนี่ย นะครับก็จะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยทุกคนครับ
เอต้านิวครบสบทุกข่าว